สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการตั้งค่าอุปกรณ์มือถือสำหรับใช้งานระบบ whereteam talk โดยตั้งค่าดังนี้ค่ะ เราจะเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลือกที่เครือข่ายเพิ่มเติม เครือข่ายมือถือ จากนั้นเลือกที่โหมดเครือข่าย เลือก ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ สแลช จี เอส เอ็ม ต่อไปจะเป็นการอัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัตินะคะ เราจะไปตั้งค่าที่เมนู Play Store ค่ะ เข้าไปที่ตั้งค่า จากนั้นเลือกที่อัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัติค่ะ เลือกอัปเดตแอปอัตโนมัติได้ทุกเมื่ออาจมีค่าบริการเพิ่มเติม ต่อมาเป็นการล็อกอินใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ หลังจากดาวน์โหลด whereteam talk มาแล้ว เริ่มต้นด้วยการล็อกอินค่ะ ซึ่งจะใช้ Username และ Password นะคะ ตามภาพเลยค่ะ เมื่อล็อกอินแล้วจะได้ช่องตามสิทธิ์ที่กำหนดจากแอดมินนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาตั้งค่าการใช้งานค่ะ เข้าไปที่ Setting ค่ะ Setting ค่ะ จากนั้นค่ะ ถ้าหากเราต้องการใช้ Mic Bluetooth ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกที่คำว่าใช้ Mic Bluetooth ค่ะ หากเราต้องการแนบตำแหน่ง จี พี เอส นะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงตำแหน่งที่ตั้งทั้งสองช่องนะคะ ตามรูปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ สามารถเข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็สามารถตั้งค่ายศ ชื่อ นามสกุล ตำแหน่ง เปลี่ยนรูปที่เมนูโปรไฟล์ค่ะ ตามภาพเลยค่ะค่ะ ถ้าหากเราต้องการถ่ายภาพให้กดที่ Camera นะคะ ซึ่งจะสามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้ค่ะ หากเราต้องการโทรฟรีค่ะ ให้กดที่ Free Call ถ้าหากว่าเราต้องการโทรฟรีค่ะ ให้กดที่ Free Call แล้วสามารถกดโทรได้เลย ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะดูประวัติการแชทนะคะ ให้กดเข้าที่คำว่าแชทค่ะ หากเราต้องการดูคนที่ออนไลน์อยู่ ให้กดปุ่มสีส้มทางด้านขวามือนะคะ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนช่องนะคะ ให้กดที่ปุ่มช่องค้างไว้หนึ่งวินาทีค่ะ หากเราต้องการกดพูดให้กดที่คำว่า push to talk ค้างไว้ค่ะ กดวาง แล้วก็ปล่อยค่ะ สามารถที่จะฟังย้อนหลังได้นะคะ
แล้วก็ปล่อยค่ะ
ค่ะ หากเราต้องการที่จะรับฟังหลายช่องนะคะ ให้กดที่ Setting ค่ะ จะมีคำว่าฟังหลายช่อง ให้กดเข้าไปแล้วก็เลือกตรงลำโพงให้เป็นสีเขียวนะคะ การกดพูดส่งออกจะส่งได้ทีละหนึ่งช่องที่ตำแหน่งช่องสีส้มนะคะ ต่อมาเราจะแนะนำอุปกรณ์เชื่อมต่อ โดยเราสามารถใช้ Small Talk ต่อและปุ่ม Volume Up Down แทนสวิตช์ได้นะคะ แต่มีอุปกรณ์สำหรับทดแทนวิทยุสื่อสารแบบเสียงดังคือ Mic Bluetooth ค่ะ ต่อไปเราจะแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง ค่ะ เราต้องเปิดบลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์มือถือก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะเปิดบลูทูธที่ Mic Bluetooth นะคะ ซึ่งเราจะกดที่ปุ่มวงกลมด้านซ้ายมือกดค้างไว้จนเกิดไฟกระพริบนะคะ เมื่อมีการค้นหาค่ะ ให้เรากดเชื่อมต่อได้เลย เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะคะ จะมีเสียงดังหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เรากดตั้งค่าค่ะ ตรงคำว่ารูปแบบ เสียงการโทรและเสียงมีเดียจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่นะคะ จากนั้นเข้าที่แอปพลิเคชัน whereteam talk ค่ะ เข้าที่ Setting ค่ะ Setting ค่ะ ตรงคำว่าใช้ Mic Bluetooth นะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกออกค่ะ แล้วก็ติ๊กกลับค่ะ จากนั้นจะลองทดสอบการใช้งานของ Mic Bluetooth ให้นะคะ โดยที่โทรศัพท์ทั้งสองเครื่องจะต้องอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ ค่ะ ตามภาพจะอยู่ในช่อง ยี่สิบสอง นะคะ การใช้งาน Mic Bluetooth เราจะกดที่ปุ่มด้านซ้ายมือค้างไว้นะคะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จากนั้นเสียงที่เราพูดจะไปดังที่อีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งค่ะ เราสามารถใช้อุปกรณ์ไมค์นี้ติดที่บ่าหรือแขวนที่คอไว้สำหรับพนักงานขับรถที่ต้องการความปลอดภัยและใช้ทดแทนวิทยุสื่อสารได้ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท whereteam dot com นะคะ สวัสดีค่ะ